ก็ให้
สาธุ
ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราก็ให้อยู่ในอริยบทที่เรา มีความสะดวก ที่สุดจ้ะ ในการ ทำงาน ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ เราดูต้นแบบจาก พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ ท่าน มีทีมงาน ของการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสัม ทัศน์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ก็จะมี งานที่ ผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เป็นชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำทำหน้าที่กันจ้ะ รวมกัน ในเวลาพร้อมๆกัน ในอริยบทที่ปลอดโปร่งที่สุด คือท่านั่งสมาธินั่นแหละจ้ะ แล้ว ทำให้การ แทรกซึมของกระแสธรรมที่เป็นบาป ที่เป็นกระแสความโลภโกรธหลงอ่ะ เขาเข้ามารบกวนได้น้อยที่สุดเพื่อให้กทมขอที่จะเข้าไปชิดตัวเนี่ย น้อยที่สุด การที่กทมขอ ที่เป็นโครงสร้าง ของกระแสธรรมที่เป็นบาป ซึ่งกระแสธรรมนั้นก็คือกระแสของความโลภโกรธหลงอะไรจ้ะ เข้ามาในโครงสร้างของท่อทานบุญทั้งหลาย ที่เป็นกทมขอเนี่ย ที่จะเข้ามาทำให้ ธรรมที่เป็นบุญบารมี30ทัศของพระเดชคุณปู่เปลี่ยนไปเป็นธรรมของเขาโดย หลอกลวง ให้ท่อทานบุญ ทั้งหลายรับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้เขาอริบทของการ อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุด ที่กทมขอ มีน้อยที่สุด พระเดชคุณปู่สดจันทสโลท่านเลือกแบบนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ฝึกให้ คุ้นเคยกับ ท่านั่งขัดสมาธิที่เป็น ท่านั่งของ กายลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นท่า ปกติ ที่เหมาะสมที่สุดในการทำงาน สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็น กายลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นต้นแบบที่เราเห็นที่เกิดขึ้นแรกคือกายของพระต้นธรรมต้นธรรมก็นั่งขัดสมาธิบนแผ่นชานนะจ๊ะ นั่งอยู่ในดวงธรรมขนาดของดวงธรรมก็ ขนาดใหญ่เท่ากับจักรวาลของ พระต้น ธาตุต้นธรรมเลยจ้ะ จักรวาลของพระบรมพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลท่านก็ ทำ สถานที่ทำสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมในการทำงานของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบริษัททัศน์ก็เรียกปู่สดจันทสโลจ้ะ แล้ว ก็รวมเอาทีมงานที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในชุดแรกๆก็อยู่ในท่านั่งกันละ นั่งขัดสมาธิ หรือบางคนไม่สะดวกก็เป็นท่าอื่นๆก็ยังพอได้ หรือจะนั่งบนเก้าอี้ หรือบางท่านเนี่ยไม่สะดวกจริงๆ จะนอนหรือจะอิริยาบถอื่นๆนะโดยไม่รบกวนกัน ไม่รบกวนตัวเอง ถ้านั่งสมาธิก็ต้องให้คุ้นเคยกับท่านี้ด้วย ฝึกให้คุ้นเคยถ้านั่งสมาธิก็ใช่ว่า จะไม่ถูกรบกวน ด้วยกระแสของกิเลสนะจ๊ะที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอก็มีผลมีส่วนด้วยจ้ะ เขาก็พยายามจะไม่ให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ในการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลละ ดังนั้นเราก็จะต้องทำแบบนี้นะจ๊ะ ทำให้เหมาะสมในการทำงาน ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ แล้วเมื่อเหมาะสมแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนกระแสงานดึงดูดธรรม ที่ไม่ใช่บุญบารมีทั้งหมดเป็นบารมีสันทัดของพระเดชคุณปู่สดจันทสโลจ้ะ โดยการ บังคับควบคุมของบารมี30ทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลแล้วก็รวบรวม ทั้งหมด ศูนย์กลางควบคุมการทำงานทั้งหมดณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ ทุก ท่อทานบุญที่เป็นชุดหัวหน้าตำรวจผู้นำนี้ก็จะ รับรู้การทำงานนี้อย่าง เท่าเทียมทันกันทั้งทีมเลย เพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเกิดขึ้นของบารมี30ทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆก็เป็นผลในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลนั่นเอง เมื่อเปลี่ยนกระแสงานดึงดูด ทำบุญบารมี30เป็นบารมี30ทัศ กระแสธรรมทั้งหลายเป็นบุญบารมี30ทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลแล้วเนี่ย ก็ขยายกว้างขวางออกไปได้เลยจ้ะ โดยการ รับรู้การทำงานณตำแหน่งของศูนย์กลางอู่เซบุญบริษัททัศน์ ของเด็กหลวงปู่สดจันทสโลนั่นแหละจ้ะว่า จะต้องครอบคลุม ไปในส่วนไหนหรือทั้ง คือทั้งนิพพานทำบุญบริษัททัศน์เด็กหลวงปู่สดจันทสโลนั่นแหละจ้ะ เพื่อจะรวบรวมเอากระแสธรรมทั้งหลายมาเป็นบริษัททัศน์ใหม่ๆของเด็กหลวงปู่สดจันทสโลจะเป็นอย่างนี้จ้ะ โดย ฐานที่ทำงานเนี่ยก็จะต้องมั่นคงปลอดโปร่ง ไม่ถูก เขาเข้ามาจนกระทั่งเราไม่สามารถจะ ทำการรับรู้หรือเชื่อมโยง กับกระแสธรรมบุญบารมีสัมทัศน์ของพระเดชคุณหลวงปู่สดได้อย่างสะดวก ที่จะเชื่อมโยง มาจาก ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสันติทัศน์ของเด็กหลวงปู่สดจันทสโล นั่นเอง ฉะนั้น ก็จะต้อง ทำแบบต้นแบบของพวกเราคือพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มาตามปฏิกาจารย์ของทุกอยู่ คือให้อยู่ ในการทำสมาธิ หรือที่คุ้นเคยคือคำว่านั่งสมาธินั่นแหละจ้ะ ถ้าไม่สะดวกท่านั่งก็ให้เป็นอริบทอื่นๆแล้วก็ทำให้ได้ทุกอริบท ทำให้ได้ทุกอริบทก็ยังจะต้องมี การเข้ามาสู่ท่านั่งขัดสมาธิ เพราะว่า เมื่อเราจะต้องมารวมกัน มากๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นอริบท เดียวกันจะดีที่สุดก็คือท่าขัดนั่งขัดสมาธิเนี่ย ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายตั้งกายให้ตรง อย่างเงี้ยจ้ะ จึงเป็น สิ่งที่เราปฏิบัติตาม ครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านนำให้เราทำนะจ๊ะ แล้ว การแก้ไขการเปลี่ยนวิกฤตทั้งหลายก็จะสมบูรณ์เราก็จะรับรู้ได้เลยล่ะ รับรู้ได้โดย ดูจากผลของการเกิดขึ้นอย่างมากมาย ขึ้นมาเรื่อยๆของบารมี30ทัศน์ของเด็กหลวงปู่สดจันทสโลเกิดขึ้นใหม่ๆขึ้นซึ่งเรารับรู้ได้ เราจะรู้ถึงผลลัพธ์ของการทำงานของเราว่ามีความก้าวหน้าเอาอย่างนี้นะจ๊ะ
อวกาศก็คือท่อทานบุญจ้ะ พระเดชพระคุณท่านจะใช้คำว่าตอนที่ท่านอธิบายเรื่องของโลกเรื่องของมนุษย์ สี่ทวีปอะจ้ะ แล้วท่านก็ใช้คำว่าก็จะคั่นด้วย อากาศละเอียด ถ้าเป็นของวิทยาศาสตร์เขาก็เรียกว่าอวกาศจ้ะ ดังนั้นในคำว่าเราเห็นคำว่าอวกาศเนี่ย เขามีธาตุอยู่จ้ะ ที่จะให้ทำสามารถเดินทางได้จ้ะ ก็คือท่อทานบุญท่อทานบุญ ที่มีวิญญาณธาตุอยู่ตรงไหน ไม่มีวิญญาณธาตุอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องรู้ว่า ไม่มี ส่วนไหนเลยที่ไม่มีท่อทานบุญจ้ะ อันนี้พานทำบุญไม่มีช่องว่างเลย ที่ไม่มีท่อทานบุญ ก็ทำไว้หมดเลย แล้วก็มีกระแสทำบุญบริษัททัศน์เขาได้หลวงปู่สดจันทสโลท่านไหลเวียนได้เลยของกิเลสเนี่ยเขาจะเป็นความโลภความโกรธความหลงแล้วของ อัพยากตาธรรมาเนี่ยเขา ทำของเขาจริงๆเนี่ยไม่ใช่ความโลภความโกรธความหลง แต่เมื่อเข้ามาใน นิพพานของธรรมบุญเนี่ยนะ เขาจะเป็น โครงสร้างที่เราเรียก ที่เขาร่วมกับ ของกิเลส เป็นโครงสร้างของกระแสความโลภความโกรธความหลงจ้ะ เขาจะเป็นแบบอัพยากตาธรรมาก็คือเขาจะเสริมจะร่วม กับฝ่ายที่ ได้โอกาสมากกว่า นั่นแหละเขาจะเข้าฝ่ายชนะอย่างเงี้ย เขาจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นกระแสของเขาเนี่ยไม่ใช่ความโลภความโกรธความหลงแต่เวลาทำงานเนี่ยกระแสของบาปกระแสของกิเลสเนี่ยเขาเป็นความโลภความโกรธความหลงของ อัพยากตาธรรมาเขาก็ช่วย เสริมให้เลยจ้ะ ซึ่งมันจะเป็น ความโลภความโกรธความหลงที่ เป็นการรวมของทั้งกิเลส ของทั้งนิพพานกิเลสแล้วก็อัพยากตาธรรมาจ้ะ แต่เราหมายถึงว่าเมื่อกิเลสกับอัพยากตาธรรมาเข้ามาในนิพพานของมนุษย์เนี่ย เขาจะอยู่ในรูปแบบของความโลภความโกรธความหลงจ้ะเช่น กิเลสเขาโลภเนี่ยคือเขาอยากได้มากๆเนี่ยถ้าเป็น อัพยากตาธรรมาร่วมด้วยก็จะเป็นอาการ นิ่งๆก็คือไม่อยากได้จะอยู่เฉยๆซึ่งอยู่เฉยๆนั่นคืออยากได้มาก ดังนั้นถ้าเราเห็นผู้ที่มีที่ถูกบังคับด้วยธรรมที่เป็นกิเลส เราก็จะเห็นว่าเขาอยากได้มาก ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ย เป็น ผู้ที่มีความโลภถ้าทำกิเลสรวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา อาการของคนโลภก็จะเป็นอาการ เขาก็จะเป็นอาการของความอยากได้ แล้วก็เป็นอาการของความ เฉยๆอ่ะคือไม่อยากได้ ซึ่งเมื่ออาการนี้ออกรวมอย่างนี้จึงทำให้ ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่ามันเป็น บาปจ้ะหรือว่ามันเป็นความโลภ นั้นในที่เรารู้ว่าความโลภความโลภความโกรธความโกรธความหลงเนี่ยฮะ มันเป็นการรวมกันแล้วของกิเลสและอัพยากตาธรรมาจ้ะ แล้วที่เรารวมกัน ก็เพื่อ ใช้ในการรวมกลุ่มว่าเขาเป็นกลุ่ม ของบาปนั่นแหละจ้ะเพื่อให้เราง่ายต่อการแยก ระหว่างบุญกับบาป ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นแยกระหว่างบุญ แล้วก็กิเลส แล้วก็อัพยากตาธรรมา ซึ่งมันก็จะเป็นอาการที่ มัน ไม่ง่าย ไม่ชัดเจนในการแยกว่าตกลงมันเป็นกิเลสหรือว่าเขาเป็นอัพยากตาธรรมาจ้ะเราจึงรวมกลุ่มไว้ว่า เขาเป็นบาปที่เป็นโลภโกรธหลงไงฮะ เขาก็เข้าใจว่าอวกาศนี่คือไม่มี คืออวกาศไม่มีอะไรได้ยังไงถ้าไม่มีแล้วแสงเดินทางมาได้ยังไงความร้อนอุณหภูมิ พลังงานเดินทางมาได้ยังไง เขามีอยู่จ้ะ เขาเป็นสื่อนำอยู่